สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะกับช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ วันนี้นะคะเราจะทำคลิปที่ 4 แล้วค่ะ เป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ ราศีธนูก็คือวันที่ 15 ธันวาถึงวันที่ 15 มกรานะคะ คลิปนี้เราก็จะเหมือนเดิมค่ะ เหมือน 2 ราศีที่ผ่านมาก็คือดูดวงเรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็นิสัยส่วนตัวของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ เนื่องจากว่า ผู้อ่านนะคะเกิดในราศีธนูเช่นกัน คลิปของวันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าแอบยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนของดวงนั้นไม่ทราบว่าจะตรงของ เพื่อนๆที่เข้ามาดูในแรนดอมนี้หรือเปล่า อันนี้ผู้อ่านต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ก็สิ่งไหนที่ดีก็รับฟังไว้นะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งที่ผู้อ่านถ่ายทอด energy ออกไปก็ลองเอาไปดูว่ามันตรงหรือเปล่า ถ้าหากมันตรงก็ลองปรับปรุงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะ เข้าเรื่องเลยสำหรับนิสัยส่วนตัวของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ คนเกิดราศีธนูจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์แล้วก็มีพลัง energy ในการทำอะไร แต่ละอย่างในสิ่งที่ชอบจะออกมาค่อนข้างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา ตั้งใจเรียน หรือว่างานศิลปะ หรือว่าการร้องเพลง อะไรก็แล้วแต่ถ้าราศีธนูตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นแล้วรักด้วยเนี่ย รับรองค่ะ ออกมาคือประสบความสำเร็จ แล้วก็ออกมาดีเป็นที่ชื่นชมของผู้คนนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงการแบบ นักดนตรี นักร้อง หรือว่า ด้านการทำเชฟ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของผู้อ่านก็คือแบบชอบงานศิลปะ ก็จะเอาศิลปะไปใส่ในสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือนิสัย แล้วก็ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ แล้วก็เสน่ห์ของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ดวงในปี 2565 เดือนพฤษภาค่ะ ก็คืออีกไม่กี่วันก็เดือนพฤษภาแล้วเนาะ ใช่ มาเริ่มจากเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของคนที่ทำงานนะคะ ทำงานประจำ เป็นลูกจ้าง หรือว่ายังแบบใช้ เขาเรียกว่าอะไร ยังรับเงินเดือนของ เจ้านายอยู่อะค่ะ ในส่วนของหน้าที่การงานเดือนพฤษภาก็คือแบบใช่ ก็เหมือนราศีอื่นก็คือยังชิลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ภาระค่อนข้างจะแบบว่ามากกว่าที่ผ่านมานิดนึง เพราะมันจะเข้าครึ่งปีหลังแล้วเนาะ ก็จะแบบว่างานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ทำให้แบบว่ามีอุปสรรคในการแบบว่าที่จะทำอย่างอื่นด้วย ใช่ คนที่ เกิดราศีธนูสามารถทำงานหลายๆอย่างได้ออกมาดี ในเวลาที่แบบว่าไล่เลี่ยกันสมมติว่า1วัน 1วันคุณทำงานประจำเวลาที่เหลือหลังเลิกงานคุณก็ยังมีจ็อบมีอะไรให้ทำหรือว่าไปเล่นกีฬาไปฟิตเนสไปอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ค่ะคนที่เกิดราศีธนูมักจะบริหารชีวิตได้ดีแบบไม่ต้องแบบเยอะเลยเอาแค่1วันก็คือทำอะไรได้หลายอย่างใช่นะ ทีนี้เนี่ย สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หมอดูท่านอื่นเนี่ยแบบ เขาจะแบบว่าแนะนำว่าอุ๊ยราศีธนูดวงเปี้ยงป้างการเงินแบบนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแต่ว่า ช่องนี้จะพูดความจริงนะคะจะไม่อวยเรื่อง โอ๊ยรวยรวยปังๆไม่ใช่เลยค่ะราศีธนูคืออึดมากคือแบบทุกสิ่งอย่างไม่มีโชคลาภไม่มีอะไรที่แบบจะแบบ หล่นลงมาเลยคือทุกอย่างต้องดิ้นรนดิ้นรนด้วยตัวเองหมดเลยคือแบบตั้งแต่ปีที่แล้วเลยค่ะการเงินก็ไม่ได้แบบดีมากคือถ้าได้มาก็คือเหนื่อยใช่ได้เยอะก็เหนื่อยเยอะได้น้อยก็เหนื่อยเนอะเหนื่อยน้อยบางที เหนื่อยเปล่าเลยแทบจะไม่ได้เลยก็มีค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรในการทำงานหรือว่าการหาเงินหรือว่าการแบบดิ้นรนต่อไปเพราะว่า หลังจากนี้ค่ะก็คือหลังจากพฤษภาแน่นอนเลยราศีธนูจะได้ทำอะไรใหม่ๆแปลกๆแบบ มีงานจ็อบมีงานอดิเรกแล้วก็งานใหญ่ๆเข้ามาที่แบบไม่คาดคิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ ค้าขายที่แบบว่าไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้เหรออะไรเงี้ยแต่มันก็ทำได้มันก็มี connection คนเกิดราศีธนูค่อนข้างจะโชคดีในเรื่องของ connection นะคะ connection หมายถึงว่า เพื่อนคนรู้จักแล้วก็คนที่บังเอิญรู้จักแนะนำธุรกิจมาให้อะไรเงี้ยว่าแบบลองทำดูไหมมันดีนะหรือไม่ก็ได้งานแบบจ็อบที่แบบคนอื่นแบบไม่คิดว่ามันจะทำได้มาแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะอะไรที่ไม่เคยทำอย่าไปท้อนะคะลองทำดูไม่มีอุปสรรคไหนจะขวางกั้นโอกาสของทุกๆคนอยู่ที่ว่าทุกคนจะไขว่คว้ามันได้แล้วก็ทำมันสำเร็จหรือเปล่าแต่สุดท้ายนั่นก็คือได้ลงมือทำนะคะอย่ามองว่าแบบ เอ้ยมันยากเกินไปสำหรับเรามันไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะถ้าไม่ต้องลงทุนในเรื่องของเงินแล้วเพียงแค่ใช้สมองหรือว่าใช้ connection ผู้อ่านขอแนะนำให้คุณทำไปเลยค่ะทำไปเลยไม่ว่าจะทำได้ดีหรือไม่ดีแต่ขอให้ตั้งใจทำให้ถึงที่สุดนะคะ ในส่วนของอุปสรรคในการทำธุรกิจนั้นทุกราศีค่ะ มีแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าราศีธนูก็นั่นแหละค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีโอกาส 1 คือโอกาสจากการ support จากผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องนะคะ คนรักหรือว่า คนรู้จักหรือแม้กระทั่งแบบ ราศีธนูแบบไปขอความช่วยเหลือจากใครอะไรอย่างเงี้ย น้อยคนที่จะแบบไม่ช่วยหรือว่าไม่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ค่ะ นั่นคือแบบค่อนข้างมี connection ที่ดี คล้ายๆว่า คนเกิดราศีธนูคือค่อนข้างจะเครดิตดี ใช่ แล้วก็มีเสน่ห์ในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่นะ เพราะฉะนั้น อะไรที่คุณตั้งใจไว้และอยากทำ ขอแนะนำให้คุณเริ่มสู้แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบสู้แค่ 40% 50% หลังจากนี้ทุ่มไปเลย 70-80% รับรองว่า ผลหรือว่า feedback ที่คุณตั้งใจทำไปกลับมาหลังจากนี้คือได้คืนแน่นอนค่ะ อาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่เลยว่าคุณ มีพรสวรรค์หรือว่าความสามารถในการแบบ สร้างโอกาสของคุณนั้นขนาดไหนนะคะ ใช่ นี่คือเรื่องของการงานนะคะ ทีนี้มาเรื่องของ เรื่องที่แบบว่าทุกราศีแบบว่าจดจ่อใช่ค่ะ เรื่องของการเงิน การเงินราศีธนูนะคะ สังเกตได้ว่า คือตั้งแต่ต้นปีมาเลย ตั้งแต่ต้นปีมาจะ สมมุติว่าเราอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อมาทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะหา connection หรือว่าจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หรือคนรักคอยช่วยเหลือ โอเคได้ จะทำอะไรคือทำไปเลยอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบว่า แทบจะไม่มีอุปสรรคในการหาเงินมาทำธุรกิจ หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน แต่ว่า จะสำเร็จ จะปัง จะกำไรหรือไม่ อันนั้นแล้วแต่ธุรกิจของคุณ เพราะว่าผู้อ่านไม่ได้เข้าไปทราบในรายละเอียดตรงนั้นนะคะ การเงินก็ กับบางคนบางราศีกับตัวเลขมันก็อาจจะแบบว่า work มีทรัพย์ มีเงินไหลมาเทมารวยปังๆ แต่กับบางคนที่มีลัคนาของวันเดือนปีเกิดแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูกันไปว่าจะเจออุปสรรคอะไรบ้าง แต่รวมๆแล้วชาวราศีธนูปีนี้การเงินคือถือว่าดีกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ดีกว่าหลายๆราศีนะคะ เพราะว่าจะได้เงินแบบ เหนื่อย ใช่เหนื่อยจริง แต่ก็จะได้เงินเป็นเรื่องเป็นราวก้อนโต ได้เงินแบบ ไม่ต้องแบบ พอได้เงินมาแล้วจะใช้แล้วแบบต้องมา อุ๊ย คิดหน้าคิดหลังว่าแบบ อุ๊ย เราจะต้องแบบ save ไว้เตรียมส่วนนั้นส่วนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้เงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยไอเดีย ด้วยความสามารถของตัวเองค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้นะคะ มาเรื่องความรักบ้าง ความรักของชาวราศีธนูในเดือนพฤษภานี้นะคะ ที่ผ่านมาตั้งแต่มกราเลย ปี 2565 มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ส่วนมากก็ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็คือแบบสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ ฮอต แบบมีเสน่ห์ ใครก็อยากคุยด้วย ใครก็อยากแบบ take action ด้วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็คือไม่อยากเลือกใคร เพราะว่า บริหารเสน่ห์แบบโสดๆอย่างนี้ไปดีกว่านะ ก็คือเหมือนแบบว่า คุยเยอะ คุยเยอะ ชอบเยอะ รักเยอะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เลือกใครเลย อยู่แบบโสดดีกว่า มีความสุขกว่าค่ะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ชาวราศีธนูก็แล้วแต่ลัคนาของวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนั้นว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากเลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ค่ะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาก็คือเป็นเรื่องของมือที่3 บุคคลที่3 ที่เข้ามาทำให้แบบชีวิตคู่รวน หรือว่าแบบหวั่นไหว หรือว่าแบบ เอนเอียงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายจะมือที่3 มือที่4 มือที่5 ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ กำจัดออกไปได้ค่ะ ก็จะกลับมาแบบว่า กลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิม ในส่วนของคนโสดที่แบบว่าฮอตๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือ อันนี้แนะนำเลยว่าโสดแบบบริหารเสน่ห์ โสดแบบสวยๆรวยๆแบบเนี้ยดีแล้วค่ะ อย่าเพิ่งแบบไปไขว่คว้าเลย เดือนพฤษภาเป็นอะไรที่แบบ ยังร้อนอยู่ ไม่ควรที่จะมีคนข้างกายนะ แบบร้อนๆเงี้ย มันก็จะแบบไม่มีอารมณ์จะให้แบบว่า เอ้ย มามุ้งมิ้งอะไรกับใครใช่ไหม อยู่คนเดียว แบบร้อนคนเดียว เหงื่อไหลคนเดียว อะไรแบบนี้ดีกว่านะ ก็คือแค่มีคนคุย คุยให้สบายใจ แล้วก็แบบว่า หลับไปแค่นั้นพอค่ะ อย่าไปโฟกัสเยอะ เอาแค่เรื่องงาน เรื่องพรสวรรค์ เรื่องโอกาสที่เข้ามา เอาตรงนี้ให้แบบว่า ให้มันรอดไปในเดือนพฤษภา ใช่ คือหลายท่านนะคะ เรามองว่าเวลาที่เขาดูดวงให้เพื่อนๆ หรือว่าไง เขาจะบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะแบบรวยนะ ปีนี้รวยนะ คืออันนี้ขอบอกว่า การที่คุณจะรวยคือ 1 คุณต้องขยัน 2 คุณต้องมี connection 3 คุณต้องมีโอกาส ขยัน โอกาส connection เข้ามาพร้อมกัน ใช่ค่ะ แล้วต้องสำเร็จด้วย ถ้าสำเร็จนั่นคือเงิน หรือว่าผลกำไรที่จะได้กลับคืนมา มันไม่มีใครที่แบบ โอ๊ย ถ้าบอกว่ารวยแล้วทุกคนจะต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ไม่มีค่ะ ทุกคนต้อง ขยัน รวยในแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะแบบโอเค แค่นี้พอแล้ว รวยแล้ว รวยแล้วสำหรับเราอะไรเงี้ย บางคนก็แบบอุ๊ยแบบต้อง นะ 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้านอะไรเงี้ย คือความรวยความเพียงพอของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเทียบกัน เอาแค่ความสุข ความสุขของเรา เราสุขแบบไหน เราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ ใช่ค่ะ ความรักในส่วนของความรักเนี่ย อุปสรรคค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ สำหรับเอาแค่เดือนพฤษภาเลย จะไม่พูดถึงมิถุนากรกฎา อุปสรรคน้อย แต่ว่า ในใจ ถ้าสมมุติว่าเจ็บปวดจากความรักที่ผ่านมา ตั้งแต่มกราจนถึงเมษา ถ้าแบบไปรู้จักใครหรือว่าเจ็บปวดกับความรักที่ผ่านมา เอาจริงๆเลยนะ คือลืมยาก ลืมยาก แล้วก็ เจ็บ เล่นเอง รักเอง เจ็บเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้น อยากจะบอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆ คนเกิดราศีธนูสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทความรักให้ใคร ก็ไม่มีใครรักคุณมากเท่ากับตัวคุณรักตัวคุณเองเนาะ ใช่ค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงด้านโชคดีแล้วก็ข้อดี โชคดีของชาวราศีธนูค่อนข้างจะดีกว่าชาวราศีอื่นคือ 1 เลย จะมีเพื่อนเยอะมากแล้วก็กำลังใจเยอะมากค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์จะท้อจะอะไร แค่คุณแบบโทรกิ้งเดียวเลยแบบ เอ้ย ขอกำลังใจหน่อยเพื่อนนี่จะเต็มที่กับคุณมาก เอ้ย อยู่ไหน เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวแบบ ไปอยู่เป็นเพื่อนอะไรแบบนี้อย่างนั้นเลยค่ะ คนเกิดราศีธนูปีนี้คือโชคดีคือมีกำลังใจเยอะมากจากเพื่อน จากคนรอบข้าง จากครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนับถือหรือบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ค่ะ ก็ให้คุณแบบขอพร แล้วก็ทำบุญนะคะ ทำบุญสวดมนต์ทำสมาธิให้เยอะๆค่ะ แล้วเรื่องดีๆจะเข้ามา เรื่องไม่ดีก็จะผ่านไปค่ะ ในส่วนของเดือนพฤษภาของชาวราศีธนูก็ถ้าคนที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไป ส่วนคนที่ยังไม่มีก็ขอให้ ขยัน แล้วก็ หาโอกาสให้ตัวเอง หาคอนเนคชั่นให้ตัวเอง อย่าท้อนะคะ อุปสรรคอะไรมาก็คือให้กำลังใจตัวเองก่อนเลย เมื่อเราให้กำลังใจตัวเองแล้วเนี่ย กำลังใจจากคนอื่นก็คือเป็นอะไรที่แบบถือว่าเป็นของขวัญเนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอจบการดูดวงของชาวราศีธนูเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องที่จะเตือนก็มีค่ะ มีเรื่องสุขภาพนะคะ ชาวราศีธนูจะมีสุขภาพเกี่ยวกับปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อ ปวดตา แล้วก็แบบใช้ตา ใช้สมอง ใช้สมาธิเยอะ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับปวดหัว อยู่ๆก็แบบปวดหัวจี๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังนะ รักษาตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะ ฝากติดตามช่องนางฟ้า Random of Love ด้วยนะคะ Good night ฝันดีค่ะ